โทษจากญี่ปุ่นเหรอ
มันสักเต็มตัวเขาเรียกพวกยากุซ่า
สักเต็มตัว
มันชอบตัดนิ้วคน
จริงอ่ะ
เรื่องจริงพี่
มันจะเป็นใครมาจากไหนก็แล้วแต่งอกทำให้พวกมันรู้จักพี่ให้ได้
ได้ครับ
ชิคาโนฮิตาวิวเด
เพลงญี่ปุ่นใช่ไหมโอ้โห
ฮิเร ฮิเรคาลา
ระวังตัวไว้น้องๆ
คายามามาอุเคอุ
ไอ้นั่นคงเป็นหัวหน้าใหญ่พวกมัน
ยากุซ่า
ชิโนชิโนโกโตโตโกโร โกโนโตโกโรฮิโตโตนมโตฮิโต เอคิเรคาลา
น่ากลัวมาก
คายามามาอุเคอุ
ระวังตัว
เค
เฮ้ย
อุโน
เฮ้ย
มันมีของมันมีของ
เค
มันมีเหล็กแหลมเหรอวะ
อาวุธอาวุธระวังนะของมันมี เอา ดูไอ้นั่นเหมือนไม่ใช่ยากุซ่า